แล้วเด็กน้อยมันกรีดการ์ดอะไรเนี่ยโอ้โห เออ มันขี่สแลงเหลือเกิน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพังแล้วครับ โอ้โห รอดได้ไงเนี่ย ไปดูสิครับ บินไปขึ้นคลังเลย โอ้โห สลิง โคตรสุดอะน้อง รู้สึกไงครับกับน้ำท่วมบ้านเราครับ
ก็ภูมิใจนะครับนะ น่าจะท่วมให้รับราคาไปเลยทีเดียว
โอเคครับวันนี้วันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดไอ้แสนนะครับโอ้โหตอนนี้มันก็มาลงมาหาผมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพามันไปทะเลนะครับดีใจหรือเปล่า ไปไปเราจะเดินทางไปทะเลเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะพาไปดูเสาก่อนนะครับว่า เสาเราโดนอะไรนะครับ
รถกับปูกับปูไตกับปูไต
ดูนะครับรถรถกระบะใครก็ไม่รู้นะครับถอยมาตำเสาหักเลยครับ ลงจอดรถ รู้สึกไงครับกับน้ำท่วม
รถมาก็ไม่ได้กระปูกระปูกระปู
กระปู
ไอ้จับกู
จับกระปูเลยเหรอ
จับกู
นี่แหละของขวัญวันเกิด
ว่าเนี่ยล่ะซื้อรถกระปูกระปูได้
นี่แหละของขวัญวันเกิด
ลาปล่อยมันลาปล่อยมัน
มันดีกว่า
ไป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 ทะเลไปนู่น
เย่น่ะผมไหล กูบ้างละแล้วหนูหมุนหัวนั่นแหละมั่งหมุนขวดเร็ว
ดีใจป่ะนี่เดี๋ยวจะพาไปทะเลด้วยเนี่ย
นี่
โอ้
นี่เลยอันนี้แม่มันอะไร
ไหน
อุ้ย
เบิ่งโยเบิ่งโย ดีใจป่ะเนี่ยจะพาไปทะเลเนี่ย
ทะเลยังไงเรา
ทะเลไงเดี๋ยวจะพาไปดูทะเล
ทะเลยังไงในบ้าน
เออทะเลแถวบ้านนี่แหละ
ในบ้านนี้
โอ้ฝนตกหนักนะครับตรงนู้นก็น้ำท่วมนะครับ ไอ้แฟดกลับมาไม่ได้นะ
มาเรื่องมันเอาเรื่องมากมากเลยเนาะแล้วเราไม่แรงนี่เออแล้วมัน
เฮ้ย เช
แล้วมันเตียน แล้วมัน
เฮ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนถึงทะเลเลยนะครับจุ๊ก
โอ้ เฮ้ยกระปู
โอเคครับถึงแล้วครับทะเล
ทะเลเชื่อเลย
นี่ครับทะเล ดีใจไหมครับ
ไอ้กัน
บอกความรู้สึกกับกล้องหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาครับทะเล
ทะเลเชื่อเลย
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูน้ำตก
ไหน
มันเกิดเองแบบต้องสุดนะ ไปไหมน้ำตก
โอ้กระปู
ไหนครับ
ดูดิ
ไปมาเนี่ยไปน้ำตกปะเนี่ย
แม่น่ะตุก
เออเดี๋ยวพาไปตามมา
ปัก
เดี๋ยวเราจะพามันไปดูน้ำตกต่อเลยนะครับ
ล้างบ้าน
โอ้มึงกระเตียเกิน บายแฟนมาถึงอ่าลำธารแล้วนะครับรู้สึกยังไงครับน้องชาย
หมาหมามันเยอะนี่มาขาดเลย
โอ้ มึงใครเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนไอ้แฟนนะครับใช่เพื่อนมึงเปล่าเฮ้ยมึงมึงสนใจน้ำตกไหมเนี่ยแฟด มึงสนใจน้ำตกไหมเนี่ยเนี่ยมึงดีใจหรือเปล่าเนี่ย มันเกิดมึงพี่พามาเนี่ยน้องโอ้โหดีใจหรือเปล่าฮะบอกท่านผู้ชมหน่อยโอ้โห
อีสัก
ฟันทำไมเป็นงั้นนะ
วันแม่เลยบัว
เออ
ว่าพี่ตา
มึงจะปีกล้องยัง นู่นน่ะทะเลอ่ะพามาทะเลหรอมึงก็ดูดูไปดิ
ทะเล
เอ้ยประมาณทะเลไอ้ลำธารไปเดี๋ยวพาไปดูทะเล มานี่ทะเลอยู่นี่ เอามึงรู้สึกไงเนี่ยที่กูพามาเที่ยวนี่อ่ะน้อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวฟ้า
กลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยแม่งฝนตกอ่ะทุกคนเดี๋ยวฝนตกนะครับเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า
ว้าย
ไปโทรปิดกล้อง
ถ่ายดู นั่นเขาทอดแล้วสมุดตั้งบ่
มันจะถูกประกันก่อน
ไปเร็ว
เร็วมึงเฝ้านอนนะเดี๋ยวก็ได้ปัก
ไปดีดิ
แอด กลับแล้วเหรอ
เจี๊ยบปึงเจี๊ยบปึง
ไปบายกล้องลูก
ไหนยัง
ไปเลย
ไหนยัง
เร็ว
<laughs> สวัสดีนะขับรถดี ไปแล้ว ดูครับมันจะรอดหรือเปล่า ไอ้แฟนมันจะรอดจากตรงน้ำท่วมหรือเปล่า ไอ้แฟนหายแล้วรถกระบะบัง หายวะ รอดไหมเนี่ย โอเคนุนรอดแล้วไปแล้วน้องแฝดกูกลับบ้านแล้ว น้ำท่วม ใครที่อยากอ่า happy birthday มันนะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันอ่านเวลามันมาบ้านผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ครับอยากให้ผม แจ้งอะไรแฝดก็บอกได้นะครับตอนนี้ขอไปก่อนฝนตก จุ๊กบ๊ายบาย
សែមស្នេហ៍បុប្ផាក្នុងរឿង
Happy birthday to you.